ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
World Camera กันเองทุกเรื่องกล้องและการถ่ายภาพ เมทิโคบอล ตัวยามีโคบาลามิน รักษาโรคของระบบประสาทส่วนปลาย ซึ่งอาจเป็นสาเหตุหนึ่งของอาการชา
กลับเข้าสู่ช่วง Stop Loss ค่ะ มาเกาะติดตลาดหุ้นกันต่อนะคะ เช้าวันนี้ดัชนีหุ้น rebound ขึ้นมานะคะ เราบวกขึ้นมาถึง สิบสอง จุดค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จุดแล้วในนาทีนี้นะคะ ควรที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ยังไงกันดีค่ะ พูดคุยกับท่านผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ คุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมค่ะ คุณเทิดศักดิ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ตลาดหุ้นไทยพักฐานมาต่อเนื่องวันนี้เริ่ม rebound ก็ rebound แรงเลยนะคะ
ครับ
มีโอกาสมากแค่ไหนคะที่จะกลับขึ้นไปยืนเหนือ
ครับผม
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดได้อีกรอบนึงค่ะ
ครับ ก็จริงๆมันเป็นตัวสะท้อนว่าตลาดเราเนี่ยมันถูกขับเคลื่อนด้วย flow อย่างชัดเจนเลยนะครับ คือช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีกระแสความกังวลเรื่องดอกเบี้ยใน
ค่ะ
ยู เอส ซึ่งมันกระทบกับ fund flow นะครับ พอความกังวลเริ่มคลายตัวปุ๊บเนี่ยตลาดก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยผมก็ยังมองว่าแนวต้านจุดแรกที่ต้อง test เนี่ยก็คืออยู่แถวประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถามว่าผ่านง่ายไหมผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะครับ จะต้องอยู่บริเวณนี้สักพักหนึ่งนะครับเหตุผลเพราะว่ามันเริ่มเห็นสัญญาณอยู่สองตัวนะครับ อันแรกคือการเปิด short position นะครับของต่างชาติเนี่ยเราเห็นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างเมื่อวานนี้ก็เปิด short เพิ่มตั้ง ห้าหกพันสัญญานะครับ แล้วก็ในส่วนของสถาบันในประเทศนะครับ แรงขายทำกำไรเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสอง factor ตรงนี้ที่เราติดตามอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ยังขัดอยู่นะครับก็จะทำให้ตลาดเนี่ยผ่าน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ไปได้ง่ายๆนะครับ แต่ถามว่าแรงหนุนมีไหมนะครับก็ตอบว่ามีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างตัวเลข earning ของบริษัทจดทะเบียนที่ประกาศออกมาเนี่ยนะครับ ถึงตอนนี้ไตรมาสสองนะครับกำไรดีกว่าที่เราคาดไว้นะครับ ตัวเลขเบื้องต้นนะครับออกมาที่ประมาณสัก สองจุดสี่สี่ แสนล้านบาทนะครับ
ค่ะ
เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ แล้วก็ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ต้องถือว่าดีกว่าที่คาดไว้นะครับ แล้วก็ถ้าดีแบบนี้เนี่ยเอ่อเราคิดว่าคงจะเห็นการปรับเพิ่มประมาณการกำไรเนี่ยในอีกไม่ช้านะครับ เพราะฉะนั้นไอ้การปรับเพิ่มประมาณการกำไรก็คงจะเป็นตัวที่ดึงเนี่ยทำให้ค่า พี ของตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ ซึ่งปัจจุบันมันเกิน สิบเจ็ด เท่าขึ้นไปเนี่ย กลับลงมาได้บ้างนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการที่ลดความร้อนแรงนะครับของตลาดไปได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงมีตัวนี้ครับเป็นตัวที่เสริมตลาดได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมีทั้งแรงขับนะครับ แล้วก็แรงกดด้วยก็เลยคิดว่าตลาดเนี่ยน่าจะวนเวียนอยู่ในบริเวณแถวๆสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ต่อไปสักระยะหนึ่งครับ
ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ต่ออีกสักระยะหนึ่งนะคะ กลยุทธ์ล่ะคะ เราถ้าเรามองว่าโอกาสในการปรับกำไรของบริษัทจดทะเบียนก็มีฟันโฟก็ยังคงดูเหมือนว่าถึงจะมีสลับขายบ้างก็ยังคงเข้าต่อเนื่องนะคะ ค่ะควรต้องมีการกำหนดกลยุทธ์ยังไงคะ
ครับก็ เราคงเน้นไปเรื่องของการ selective buy นะครับ โดยที่หุ้นที่เอ่อ recommend ช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องเป็นหุ้นที่ดูแล้วเนี่ยเอ่อ earning ที่ผ่านมาดีด้วยนะครับ มีโอกาสในการปรับประมาณการขึ้นนะครับ แล้วก็ราคามี upside นะครับ ซึ่งเอ่อผมคิดว่าที่ชัดเจนที่สุดตอนนี้นะครับ กระแสของตัวราคาไก่นะครับ หรือว่าราคาหมูเนี่ยมันสูงขึ้นค่อนข้างจะเยอะนะครับและดูเหมือนว่ายังยืนอยู่ที่ระดับสูงต่อนะครับ
ค่ะ
กลุ่มอุตสาหกรรมนี้เนี่ยผมมองว่าน่าสนใจในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ อย่างวันนี้เนี่ยเอเชียพลัสเราก็ออก report แนะนำตัวไทยฟู้ดกรุ๊ปนะครับหรือว่า ที เอฟ จี นะครับก็ปรากฏว่า earning ที่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงมากนะครับทำให้เราต้องปรับประมาณการนะครับ อย่างปีนี้เนี่ยเราคาดการณ์ว่ากำไรคงจะอยู่มา สองพันสองร้อย ล้านนะครับ แล้วก็ราคาตรงนี้เนี่ย พี อี นะครับอยู่ที่ประมาณสัก เก้า เท่าแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ growth เนี่ยยังมีต่อนะครับ ผมว่าหุ้นสำหรับแบบนี้เนี่ยก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันครับ
ค่ะมีกลยุทธ์ในการเข้าซื้อยังไงคะสำหรับ ที เอฟ จี ค่ะ
ครับก็เราเห็นราคาที่ผ่านมาเนี่ยมันย่อลงมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยก็เพิ่งมีการกลับตัวขึ้นไปนะครับ แล้ว fair value เนี่ยเราทำไว้ที่ ห้าบาทสี่สิบ ตังค์นะครับ upside เนี่ยเปิดตั้งเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นที่ราคาตรงนี้นะครับ ผมมองว่าได้ผ่านการปรับฐานไปแล้วนะครับ ก็คิดว่าสามารถที่จะทยอยสะสมได้เลยครับ แล้วก็ไปดูแนวต้านอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแถวๆที่ high เดิมแถวๆสัก สี่บาทเจ็ดสิบ ตังค์นะครับ ส่วน target price นะครับทางพื้นฐานนะฮะอยู่ที่ ห้าบาทสี่สิบ ตังค์ครับ
ค่ะ เป็น เป็น เอ่อ มีต้องมีการตั้งจุด Stop Loss ไหมคะสำหรับในเชิงเทคนิคตัวนี้
เอ่อถ้าอยากจะตั้งจุด Stop Loss เนี่ยผมคิดว่าไปดูที่โลเดิมก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเอ่อมีโลอยู่แถวประมาณสัก สามจุดแปดสี่ นะครับ จุดนี้ถ้าต่ำลงมาเนี่ยทางเทคนิคก็อาจจะบอกว่าดูไม่ค่อยดีละนะครับ
ค่ะ เป็นตัว ที เอฟ จี นะคะ ที่วันนี้ขึ้นมาถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ทยอยรับได้นะคะ โดยตั้งจุด Stop Loss ที่ สามบาทแปดสิบ นะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ คุณเทิดศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ select ไปที่หุ้นในกลุ่มของอาหารนะคะ โดยแนะนำตัวไทยฟู้ดกรุ๊ปค่ะ หรือว่า ที เอฟ จี นะคะ ราคาวันนี้ดีดแรงนะคะ ขึ้นมาแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ถ้าหากว่าดูในเชิงของเทคนิคจริงๆ จะเห็นได้ว่าราคามีการปรับฐานต่อเนื่องกันมาหลายวัน แล้ววันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัว โดยให้ราคาเป้าหมายในเชิงเทคนิคนะคะขออภัยค่ะ ราคาพื้นฐานในเชิงคุณภาพของทางบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสไว้ที่ประมาณ ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ โดยมีการกำหนดกลยุทธ์เข้าซื้อและตั้งจุด Stop Loss ที่ สามบาทแปดสิบ สตางค์ ถ้าเกิดว่าเราตามกันจะเห็นว่าหุ้นในกลุ่มของอาหารก็เริ่มมา ไม่ว่าจะเป็นไก่หรือว่าเป็ดนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะสำหรับตัวของไทยฟู้ดกรุ๊ปวันนี้เป็น top pick ของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ ไปดูตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศกันนะคะในฝั่งของสหรัฐปิดในแดนบวกค่ะ ซึ่งค่อนข้างสวนทางกับฝั่งของยุโรปที่ส่วนใหญ่จะปิดตลาดในแดนลบนะคะ โดย ดัค ลงมาถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด จุดค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวจากห้องค้าค่ะ เดินหน้าขยายธุรกิจต่อเนื่องนะคะสำหรับตัวของ CENTEL ค่ะที่มีการคาดการณ์ด้วยว่าแนวโน้มของรายได้จะโตกว่าปีที่แล้วค่อนข้างมากนะคะทางผู้บริหารของ CENTEL นะคะหรือว่าบริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าคุณรณชิตนะคะบอกเขาว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมที่จะมีการหารือเรื่องของการผลักดันแนวโน้มของการสร้างแบรนด์ใหม่ๆซึ่งก่อนหน้านี้มีแบรนด์ของโรงแรมหลายแบรนด์นะคะภายใต้การบริหารงานของ CENTEL ค่ะโดยมีทั้งหมด หก แบรนด์ ตอนนี้อาจจะสร้างอีกหนึ่งแบรนด์เป็น เจ็ด แบรนด์ โดยกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าในแต่ละกลุ่มนั้นก็จะไม่ใช่กลุ่มเดียวกันนะคะเพื่อที่จะครอบคลุมกลุ่มนักท่องเที่ยวให้ได้ในทุกระดับทั้งระดับบนระดับกลางแล้วก็ระดับล่างด้วยนะคะโดยคาดว่าแนวโน้มของกำไรสุทธิปีนี้จะต้องดีกว่าปีที่แล้วค่ะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยถ้าไปดูกันเนี่ยรายได้ของเขาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ปีนี้คิดว่าแนวโน้มรายได้จะมากกว่า สองหมื่น ล้านบาทนะคะปีที่แล้วกำไรประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้าน ปีนี้เมื่อรายได้มากกำไรก็ต้องมากตามค่ะสาเหตุหลักๆเป็นเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติไหลเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะคะเติบโตถึง สิบเปอร์เซ็นต์ โดยปีนี้คาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาถึง สามสิบสาม ล้านคนค่ะโดยครึ่งปีแรกเข้ามาแล้ว สิบหก ล้านคนนะคะโตถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหลังจากที่ทางรัฐบาลก็มีการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงไฮซีซั่นไตรมาสสามไตรมาสสี่ก็คาดว่าน่าจะทำให้ แนวโน้มของธุรกิจท่องเที่ยวโตแล้ว CENTEL ก็จะโตตามนะคะก็เป็นแนวโน้มล่าสุดค่ะขณะเดียวกันมีการเตรียมพูดคุยกับทางปตท.นะคะอย่างที่เคยนำเสนอข่าวไปปตท.จะมีการ เปิดโรงแรมในปั๊มปตท.ซึ่งก็ตอนนี้กำลังหาพันธมิตรอยู่หนึ่งในพันธมิตรก็คือ CENTEL ด้วยนะคะแต่ว่ายังไม่ได้มีการตกลงปรงใจกันเดี๋ยวต้องรอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าปตท.จะไปร่วมกับทางบริษัทไหนค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข้อคิดการลงทุนตามกันต่อสำหรับแนวคิดดีๆจากปีเตอร์ลินช์ค่ะ
ปีเตอร์ลินช์บอกเสมอว่าการเฝ้าสังเกตและรวบรวมความรู้เกี่ยวกับหุ้นที่เราลงทุนเป็นการเริ่มต้นที่ดี เพราะไอเดียดีๆ ความคิดที่ตกตะกอนจะทำให้เราเชื่อมั่นในหุ้นตัวนั้น และนั่นคือกุญแจสำคัญในการไขไปสู่ความสำเร็จของลินช์ สำหรับลินช์เขามองหามูลค่าพื้นฐานผ่านทางตัวเลขหลายๆตัวที่สะท้อนถึงคุณลักษณะของหุ้นที่มีคุณค่าในมุมมองของเขา นั่นก็คือ เปอร์เซ็นต์ยอดขาย ถ้าหากมีสินค้าตัวใดเตะตาคุณ ต้องแน่ใจว่าเปอร์เซ็นต์ยอดขายนั้นสูงมากพอ พี อี จี Ratio คืออัตราส่วนที่เป็นการประเมินอัตราการเติบโตของผลกำไรกับการคาดหวังของนักลงทุน ว่าหุ้นที่เรามองจะต้องมีการเติบโตอย่างแข็งแกร่ง และสุดท้ายสนใจบริษัทที่มีกระแสเงินสดแข็งแกร่ง และสัดส่วนของหนี้ต่อทรัพย์สิน เพราะจะสะท้อนได้ว่าบริษัทสามารถดำเนินกิจการอยู่ในตลาดได้ทุกสภาพเศรษฐกิจ
ช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจกันต่อค่ะ